ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ หรือว่าโฮงนิทัศน์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่มีประวัติศาสตร์เรื่องราวอนุสรณ์ของครูบาศรีวิชัยให้ได้รับรู้นะครับ เราเข้ามาที่ห้องนี้ก็จะมีประวัติและรูปภาพถ่ายเรื่องราวต่างๆของครูบาเจ้าศรีวิชัยให้ได้รับทราบประวัติความเป็นมาขององค์ท่านนะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นชาวจังหวัดลำพูนนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายในอิริยาบถต่างๆขององค์ท่านมากมายให้ได้ศึกษาสักการะนะท่านเป็นผู้พัฒนาโบราณสถานต่างๆ ไว้อย่างมากมายในสถานที่แห่งนี้นะครับ วัดสุดท้ายของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่มีการบูรณะก่อสร้างนะครับ <coughs> วัดจามเทวีเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี เป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีตกาลผ่านไปความเจริญรุ่งเรืองก็เสื่อมสลายลงเป็นวัดร้าง คงเหลือแต่พระเจดีย์สององค์คือ สุวรรณจังโกฏเจดีย์ที่ <coughs> บรรจุพระอัฐิพระนางเจ้าจามเทวี รัตนเจดีย์และซากปรักหักพัง มีเถาวัลย์ต้นไม้ขึ้นรกรุงรังถูกทอดทิ้งรกร้างมานานทางเจ้านายข้าราชการและผู้มีความปรารถนาดีของชาวเมืองลำพูนต้องการบูรณะวัดจามเทวี ให้เป็นวัดที่มีภิกษุสามเณรจำพรรษาและกลับมาเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองดังเดิม จึงได้ช่วยกันไปกราบอาราธนาครูบาเจ้าศรีวิชัยมาบูรณะวัดจามเทวีแห่งนี้ ท่านได้เห็นความสำคัญของวัดแห่งนี้จึงรับนิมนต์ในปีพุทธศักราช 2479 ท่านได้เดินทางมาบูรณะวัดจามเทวี เริ่มลงมือโดยให้สานุศิษย์และศรัทธาชาวบ้านช่วยกันแผ้วถางสถานที่รกร้าง และเริ่มลงมือก่อสร้างพระวิหาร โดยการเทคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหลังชาวบ้านชาวเมืองทั่วสารทิศได้ทราบข่าวการมาบูรณะวัดจามเทวีของครูบาเจ้าศรีวิชัยจึงพากันหลั่งไหลมาช่วยกันก่อสร้าง ด้วยแรงกายแรงปัจจัย จนการก่อสร้างวิหารสำเร็จท่านก็เริ่มก่อสร้างกำแพงวัดล้อมรอบบริเวณวัดและสร้างพระอุโบสถหลังหนึ่ง เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนจนถึงปี 2480 ก็บูรณะวัดจามเทวีจนสำเร็จเรียบร้อยและได้ทำการฉลองโบสถ์ปอยหลวงอย่างยิ่งใหญ่นะครับ